ซึ่งจากการระบาดในปัจจุบันนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กองทัพปรับพื้นที่สโมสรและก็ค่ายทหารให้เป็นโรงพยาบาลสนามครับเพื่อรองรับผู้ป่วยพลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะโฆษกกองทัพบกก็บอกนะครับว่าขณะนี้กองทัพเร่งดำเนินการปรับการบริหารจัดการโรงพยาบาลค่ายทุกแห่งและโรงพยาบาลสนามเดิมที่เตรียมเอาไว้นะครับซึ่งโรงพยาบาลกองทัพบกเนี่ย37 แห่งมีความพร้อมสามารถรองรับผู้ป่วยโควิดได้ถึง 3,600 เตียงล่าสุดตอนนี้เปิดรับดูแลผู้ติดเชื้อแล้ว 17 แห่งมีผู้เข้ารับการรักษา 1,466 คนครับโดยพื้นที่ของกรุงเทพมีโรงพยาบาลสนามกองทัพบกเปิดรับการดูแลรักษาผู้ป่วย 2 แห่งคือโรงพยาบาลสนามกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน 1 จำนวน 300 เตียงและที่โรงพยาบาลสนามมณฑลทหารบกที่ 11 จำนวน 187 เตียงครับนอกจากนี้กองทัพบกเองก็กำลังเร่งปรับและก็เตรียมสถานที่ที่สโมสรทหารบกตรงข้ามกับ NBT เราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะจัดตั้งเป็นศูนย์สำหรับคัดแยกผู้ติดเชื้อและพักรอก่อนจะส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามของกองทัพบกและโรงพยาบาลสนามในพื้นที่อื่นๆของกรุงเทพมหานครต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะทราบมาว่าที่สโมสรกองทัพบกที่ตรงข้ามกับ NBT เราก็มีการจัดเตรียมเรื่องของเตียงเรื่องของสถานที่เอาไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยในกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะสีเขียวนะคะ
ฮะ